สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผม พี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่เป็นที่นิยมกันมากที่สุดในขณะนี้ ในเรื่องนี้นะครับพี่วุฒิและเพื่อนจะนำพาท่านมาทำความเข้าใจ อีกหนึ่งเรื่องครับที่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสิทธิ์ของท่าน โดยเฉพาะในเรื่องของการเบิกค่าขนย้ายสิ่งของส่วนตัว ในการย้าย สำหรับท่านที่อยู่ในสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือท่านที่ไม่ได้อยู่ในสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ท่านอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเป็นสายงานวิชาการหรือสายงานผู้ปฏิบัติก็สามารถที่จะใช้ กฎกติกานี้ไปประกอบการเบิกค่าขนย้ายสิ่งของส่วนตัวในการย้าย ซึ่งเนื่องจากว่า หลังจากเมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายท่านครับที่เป็นผู้สำเร็จในการสอบแล้วก็ท่านก็ไปรับคำสั่งแต่งตั้ง หลังจากนั้น เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา หลายท่านก็มีโอกาสได้ย้ายกลับในพื้นที่ที่ท่าน ประสงค์ที่จะย้ายกลับ แต่สิ่งหนึ่งครับนอกจากความปลื้มปิติความดีใจที่ท่านได้อยู่ในพื้นที่ที่ทำงานที่ท่านปรารถนาแล้ว สิ่งหนึ่งที่เป็น สิทธิ์ของท่านก็คือการเบิกค่าขนย้ายสิ่งของส่วนตัวในการย้ายที่ทำงาน พี่อธิบายแบบนี้ครับว่า ในการย้ายกลับมาที่ทำงานเนี่ยในการในการในการย้ายเนี่ยนะครับ ท่านสามารถที่จะ เบิก ค่าขนย้ายสิ่งของส่วนตัวในการเดินทาง ของท่านได้นะครับ โดยเริ่มต้นแบบนี้ครับท่านทำบันทึก ท่านอยู่ในส่วนราชการไหน นะครับ ก็เป็นส่วนราชการของท่านนี่เป็นไฟล์ Word นะ เป็นไฟล์ Word เรื่องให้ชื่อเรื่องว่าขออนุมัติเบิกค่าขนย้ายสิ่งของส่วนตัวในการเดินทางไป ราชการประจำ ให้ เรียนนายกนะครับท่านอยู่ใน อบต.ก็เรียนนายกอบต.ท่านอยู่ในเทศบาลก็เรียนนายกเทศมนตรีของเทศบาล ท่านอยู่ในสังกัดของ อบจ.ก็เรียนนายกอบจ.เรื่องเดิมนะครับ เรื่องเดิมเนี่ยก็คือเรื่องที่ คำสั่ง ที่เป็นคำสั่ง ให้ท่านโอนให้ท่านย้าย ก็ระบุชื่อตัวเองเลยนะครับว่าท่านชื่ออะไร ตำแหน่งอะไร สังกัดอะไร ลงไปเลยครับเลขที่ ตำแหน่ง ลงเลขที่ตำแหน่งด้วยนะครับ จากนั้นครับลงอัตราเงินเดือนด้วยครับ ว่าท่านได้เงินเดือนเท่าไหร่ เอาเงินเดือนที่เดือนปัจจุบันนี่แหละ ยังไม่เอาหนึ่งพฤษภาที่จะเพิ่มนะ ก็ใส่ ตัวเลขเงินเดือนขั้นนะครับว่าท่านอยู่ในขั้นไหน ขั้นเงินเดือนเนี่ยนะครับก็จะไป เชื่อมโยงกับ อัตราค่าเช่าบ้านของท่าน แล้วก็ตามคำสั่งนะครับให้ท่านโอนมาดำรงตำแหน่ง เป็นตำแหน่งอะไร เช่น จากตำแหน่งปลัดนะครับท่านโอนมาลงตำแหน่งเป็นปลัดนักบริหารงานท้องถิ่น เลขตำแหน่งสังกัดอัตราเงินเดือนขั้นก็ถ้าเกิดว่าเหมือนเดิมก็ใส่เหมือนเดิมได้ครับ รายละเอียดตามคำสั่ง อันนี้ต้องเป็นคำสั่งทับสองห้าหกแปดนะ นี่แก้ให้ ก็ลงวันที่เท่าไหร่นะ รอบที่ผ่านมาเนี่ยหลายท่านก็น่าจะลงวันที่สามกุมภา แก้ให้ครับว่าเป็นสามกุมภา แก้ไขแก้ไขตรงนี้เลยนะครับสามกุมภา สามกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปดครับ นี่ ใส่ไปด้วยเลย ทีนี้ มาดู ขั้นตอนต่อมาครับ ข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับเรามีระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าที่ท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สี่ ปี สองพันห้าร้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้าพเจ้าอันนี้ใส่ชื่อตัวเองครับ ดำรงตำแหน่ง นะครับ ก็ใส่ชื่อตำแหน่ง อยู่ในตำแหน่งนักบริหาร นักบริหารอะไร สังกัด เป็นผู้เดินทางไปราชการประจำสำนักงานแห่งใหม่ ก็คือที่ที่ใหม่ที่ท่านย้ายมาเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ แล้วก็ท่านมีสิทธิ์ที่จะเบิกค่าใช้จ่ายได้โดยให้เบิกจากต้นสังกัดใหม่ ก็คือเบิกจากที่ใหม่ ท่านย้ายจาก จังหวัดสมมุติว่าท่านจะย้ายจากจังหวัดกอไก่ ที่เปิดสอบเมื่อกี้ แล้วก็มาลงตำแหน่งที่จังหวัดขอไข่ ท่านเบิกจากจังหวัดขอไข่เบิกจากหน่วยงานขอไข่ ที่ใหม่นะครับ ซึ่งในการเดินทางไปราชการในครั้งนี้เนี่ยนะครับมีระยะเวลามีระยะในการเดินทางเนี่ยจากบ้านพักท่านก็ออกจากบ้านเช่าหรือบ้านพักที่ทำงานเดิมของท่านหมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัด แล้วก็มาถึงที่เช่าแห่งใหม่หรือบ้านเช่าแห่งใหม่ เลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงกี่นาที รวมระยะทางตรงนี้ครับ ท่านจะต้องไป ดาวน์โหลด ระยะทางจาก กรมทางหลวงครับ เพื่อเป็นระยะทางในการอ้างอิงประกอบการเบิก ซึ่งระยะทางตรงนี้นะครับ จะไปเชื่อมกับยอดเงินที่ท่านจะเบิก เชื่อมยังไง มาดูตรงนี้เลยครับ ยอดเงินที่ท่านจะเบิก ค่าใช้จ่ายในการเบิกนี่ครับ ถ้าหากว่าท่านขนย้ายสิ่งของระยะทางจากที่พักของท่านต้น ที่ท่านเดินทางมา ท่านอยู่ในระหว่าง หนึ่งถึงห้าสิบ กิโลเนี่ยท่านมีสิทธิ์ที่จะเบิก สองพัน บาท ถ้า ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย กิโลเนี่ย สองพันห้าร้อย ครับ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ สามพัน ครับ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงสองร้อย เบิกได้ สี่พัน สองร้อยหนึ่งถึงสองร้อยห้าสิบ สี่พันห้าร้อย สองร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสามร้อย ห้าพัน สามร้อยหนึ่งถึงสามร้อยห้าสิบ หกพัน สาม ร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสี่ร้อย หกพันห้าร้อย ก็ไล่ไปครับ ท่านก็ต้องปริ้นปริ้นอันนี้ด้วยนะเนี่ยปริ้น ระเบียบฉบับนี้ประกอบไปด้วย นี่ เขามีเรทให้ดูจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโล เบิกได้ สองหมื่น ห้าร้อย บาท สำหรับระยะทางที่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลนี่นะครับ อยู่ที่ดุลพินิจของผู้บริหารท้องถิ่นต้นสังกัดครับจะพิจารณาอนุมัติให้เบิกในลักษณะเหมาจ่ายได้ตามความเหมาะสม แต่จากภาคหนึ่งไปอีกภาคหนึ่งเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเนี่ยนะครับท่านก็ปริ้น หนังสือฉบับนี้นะครับ ประกอบไปด้วยเอาหน้านี้นะครับว่าเอ๊ะระยะทางท่านก็ไฮไลท์เอาไว้ครับว่า ท่าน ใช้สิทธิ์ในการเบิกสมมติว่าท่านใช้สิทธิ์ในการเบิกระหว่างหนึ่ง เก้าร้อยห้าสิบเอ็ดถึง หนึ่งพัน กิโลเนี่ยก็เบิก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่าขนย้ายสิ่งของ นะครับก็ตอนนี้คือเป็นเป็นเป็น ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นฉบับที่สองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาดูรายละเอียดต่อมาครับนี่ท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะ ถึงแม้ว่าตัวท่านอาจจะไม่ใช่ผู้ที่เดินทางในการย้ายในครั้งนี้เนี่ยนะครับ แต่ท่านสามารถที่จะ แชร์รายนี้ แจ้งข่าวบอกข่าวเพื่อนๆที่ ที่ ขนย้ายสิ่งของ แจ้งข่าวบอกข่าวเพื่อนๆนะครับที่ เพิ่งย้ายมา หรือท่านอาจจะบอก ท่านที่เป็นผู้ที่ อยู่ในสายงาน นักทรัพย์ หรือว่าท่านอยู่ที่เป็นเป็นหัวหน้างาน ท่านก็บอกผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านว่าเอ้ยเขามีสิทธิ์ที่จะเบิกค่าขนย้ายสิ่งของนั้นก็เบิกจากที่ที่ที่ใหม่นี่แหละ นะครับจะได้ จะได้ รู้ว่าต้องทำยังไง นะครับแล้วก็ เมื่อเรารู้ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะครับในระเบียบข้อกฎหมายก็อ้างอิงระเบียบตามที่พี่พุทธบอกเมื่อกี้นะครับแล้วก็ในข้อที่สี่เนี่ย ข้อเสนอครับก็เห็นควรพิจารณาอนุมัติให้เบิกค่าขนย้ายสิ่งของส่วนตัวและเหมาจ่าย แก่ข้าราชการพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชื่อสังกัดนะครับอบต.หรือเทศบาลชื่ออะไรตำแหน่งอะไรนะครับแล้วก็เป็นเงินเท่าไหร่เงินก็คือไปสัมพันธ์กับ ระยะทางที่ ที่เชื่อมกับตรงนี้นะครับนี่ที่ที่ที่เป็นแถบสีแดงเนี่ยแล้วก็ปริ้นหลักฐานที่เป็นระยะทางมานะครับระยะทางจาก ที่เดิมที่เดิมนะครับมาถึงที่เช่าแห่งใหม่แล้วก็ รวมเป็นกี่กิโลแล้วก็อัตราการเบิกเนี่ยเขามีกำหนดมีตารางให้ชัดเจนแบบนี้นะครับก็เอามาประกอบกันครับเพื่อประกอบในการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทาง นะครับ นี่ก็เสนอผู้บริหารครับ ก็เสนอผู้บริหารที่เกี่ยวข้องไปตามสายการบังคับบัญชาของท่านครับ นี่คือบันทึกในการเบิกเป็นต้นเรื่องครับแต่ท่านต้องเอาเอกสารประกอบนะหนึ่งก็คือระยะทาง สองคำสั่งนะครับเอาระยะทางเอาคำสั่ง ประกอบมานะครับแล้วก็เอาอัตราการเบิกเมื่อกี้ ระเบียบฉบับฉบับที่สองอ่ะนะครับก็เอามาประกอบกัน นะครับ จากนั้นครับสิ่งที่จะต้องทำนอกเหนือจากนี้นะครับ นอกจากท่านทำบันทึกนี้แล้วเนี่ย นะ จะมี ตารางว่าท่าน ท่าน ใช้ หลักฐานในการเดินทางเนี่ยนะครับ อย่างไร นะก็ ทะเบียนรถ ของท่าน นะครับ คือคือการการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี้ย เป็นรถส่วนตัวของของท่านเองก็ได้นะ ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นการเบิก ตามสิทธิ์ตามระเบียบตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ครับ นอกจากนี้ก็มีมีรายละเอียดเรื่องของของรถ ว่ารถทะเบียนอะไร นะครับ ก็มีเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องนั่นแหละก็เอามาประกอบกัน ก็เสนอผู้บริหารพิจารณา นะครับ นี่ก็เป็นเป็นตัวอย่างดีๆที่ พี่วุฒิและเพื่อนนำมาบอกกล่าวนำมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ท่านเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์นี้แล้วก็ระเบียบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ได้นะครับนี่สแกน คิว อาร์ Code เกี่ยวคนนี้ นะครับเป็นกลุ่มไลน์ที่ใช้ในการ แชร์ประสบการณ์แชร์แลกเปลี่ยน ในเรื่องของการเบิกค่าขนย้าย ว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะเบิกนะแล้วก็ท่าน ต้องทำยังไงอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ก็ ดู รายละเอียดเพิ่มเติมดาวน์โหลดเอกสาร ในที่เกี่ยวข้องกับการเบิกเนี่ยในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ต้องบอกว่า เราจะไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังนะครับนี่ท่าน สอบได้แล้ว ท่าน โอนย้าย นะเปลี่ยนที่ทำงาน พี่วุฒิและเพื่อนยัง ตามบอกกล่าวเล่าให้ท่านฟังครับว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะเบิกค่าใช้จ่ายตรงนี้ขึ้นมา ท่านก็เบิกตามตามสิทธิ์ของท่านได้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ผู้บอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้ สวัสดีครับ